สวัสดีค่ะ วันนี้เรานั่งคุยกันในบรรยากาศนะคะ ข้างนอกก็เปิดไฟอยู่ตรงระเบียง เพราะว่าเมื่อคืนนี้ เมื่อคืนนี้เรานั่งอยู่ตรงนี้เนาะ เรานั่งอยู่ตรงนี้ เรากะจะทำกำลังทำกับข้าว กะว่าจะทำกับข้าวกำลังทำด้วยแหละ กะว่าจะทำแล้วก็กำลังทำแล้วในครัวเราเนี่ยเราก็เปิดไฟสว่างเนาะ ข้างนอกเนี่ยจะมืด ข้างนอกเนี่ยเราจะมืด เอ่อ สักพักนานโขแหละ สักพักนานโขแหละ เสียงดังโป้ง เราก็มองไม่เห็นข้างนอกเนาะ เพราะว่าข้างนอกเนี่ยมันมืด เราไม่ได้เปิดไฟไว้ อันนี้เรื่องอัศจรรย์มาก เรื่องเป็นเรื่องแปลกเนาะว่ามันเกิดอะไรขึ้น เราก็มองไม่เห็น เราก็เกิดความตกใจเนาะ เอ๊ะ อยู่ๆมันเสียงดังโป้งตรงกระตรงอ่ากระจก ตรงระเบียงข้างข้างโน้น ระเบียงข้างโน้นนะคะนะระเบียงข้างโน้นเนาะเนี่ยระเบียงที่เราเปิดไฟไว้ตอนนี้เนาะเนี่ยเสร็จแล้วเราก็มองไม่เห็นอะไร เราก็เลยไปเรียกแฟนออกมาดู เธอเธอเร็ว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 เธอเร็ว ไปดูอะไรหน่อย เสียงดังโป้งตรงกระจก กระจกดีไม่แตก ฉันกำลังยืนทำกับข้าวอยู่ แฟนเขาก็ไม่อยากออกมาเนาะก็นอนสบายอยู่บนเตียงอะเนาะอบอุ่น ออกมาก็เย็น เราก็เลยให้เขาบอกไปดูหน่อยสิไปดูหน่อยสิฉันเปิดไฟแล้วฉันก็ไม่เห็นอะไรเลยว่ะฉันไม่เห็นอะไรเลย แฟนเขาก็เลยลุกออกมาดู เปิดระเบียง เปิดระเบียงตรงข้างนี้ แล้วก็เปิดประตูออกไปดู แล้วก็เปิดไฟเราก็เปิดไฟรอเขาแล้วแหละ แต่ไม่ได้มีอะไรเกิดขึ้น เขาบอกไม่เห็นมีอะไรเลยเนี่ย เธอเปิดไฟแล้วฉันก็ไม่เห็นมีอะไรเลย เออ ฉันก็ดูก็ไม่เห็นมีอะไรเนาะ ฉันก็ได้ยินเสียงเหมือนแบบ เขาก็บอกว่าโอ้ยฝนมันตก ฝนมันตกลมมันพัดหรือเปล่า อืม มันก็น่าจะมีส่วนเนาะ แต่ฉันไม่เห็นได้ยินเสียงลมเลยล่ะ ไม่เห็นมีเสียงลมเลยล่ะ เขาก็ว่าอย่างงี้ เออ แต่มันฝนตกนะ เหรอ ฉันไปดูเปิดประตูดงระเบียงหลังบ้านแล้วไม่มีอะไร เออ หน้าบ้านเนาะ ไม่ใช่หลังบ้าน ก็ไม่เห็นมีอะไร เราก็ว่าอย่างงี้เนาะ เขาก็บอกไม่มีอะไร ฝนตกอ๋อเหรอ เราก็ทำกับข้าวยังไม่เสร็จเนาะ เราก็ก็เลยเปิดไฟระเบียงทิ้งเอาไว้ แล้วก็ทำกับข้าวจนเสร็จ แล้วเราก็นั่งกินเรียบร้อยเสร็จ ใจเย็นเนาะพอเปิดไฟแล้วมันก็ไม่เห็นอะไรใช่ไหมล่ะ แต่มันก็ไม่ได้ยินบ่อยหรอกได้ยินครั้งเดียว เราก็เลยเออ เดินกินข้าวเสร็จล้างถ้วยล้างจานอะไรเสร็จแล้วก็ขึ้นไปข้างบน ก็เลยมาเล่าสู่กันฟังว่ามันเป็นอะไรที่ที่แปลก หรือเราจะคิดไปเอง หรือว่าเป็นเพราะลม อันนี้ก็เราก็ไม่สามารถจะตอบได้เนาะตรงนี้ ตอนนี้เราก็ทำคงกับข้าวเสร็จแล้วเราก็เลยมานั่งเล่าให้ฟังว่าเหตุการณ์ว่ามันเป็นอะไรยังไงเนาะค่ะ โอเคค่ะ คลิปนี้ก็ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ค่ะ ขอบคุณที่แวะมารับชมนะคะ รับฟังนะคะ ขอบคุณค่ะ